สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้ก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับ งวดวันที่ 3 มกราคม 2568 นะครับ เป็นงวดที่ 1 หรืองวดแรกของปี 68 นะครับ ซึ่งงวดแรกของปี 68 ลงไว้คลิปหนึ่งแล้วนะครับ เป็นคลิปนี้ลงเป็นเบื้องต้นแล้วนะครับ วันนี้ก็มาให้มันความชัดเจนนะครับ มันไม่ออกวันที่ 1 นะครับ ก็จะเป็นงวดวันที่ 3 มค 68 นะครับ ชัดเจนที่ 3 มค 68 นะครับ ลงไปสูตรหนึ่งแล้วนะครับ ก็ไปนั่งดูสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับ จะนำตัวเลขสูตรนี้มาฝาก FC นะครับ ทำยังไงนะเอา 10 10 100 กับ 10 บวกกัน ตัวนี้บวกกันได้ 13 อันนี้บวกผิดนะ เอา4เอา4ขึ้นก่อน 4 บวก 9 เป็น 13 3 ก็ลบไป 3 แต้มนะครับ ลบไป 3 แต้ม ก็ 0 1 2 3 เป็นเลขเด่นนะครับ มันมา 2 ตัวมา 0 กับ 1 นะครับ อันนี้ก็ 6 กับ 0 6 กับ 0 ได้ 6 ก็ 3 4 5 6 นะครับ มันก็มา 3 กับ 4 งวดนี้นะ มา 2 ตัวนะครับ งวดต่อมา 7 กับ 4 ได้ 11 ก็ได้ 8 9 0 1 ก็มา 0 กับ 9 นะครับ แต่ไม่มาคู่กันนะ แต่บางงวดก็มีอาจจะมีคู่กันนะครับ งวดต่อมาอีกนะครับ 9 6 7 8 9 มา 8 กับ 9 ต่อมา 8 กับ 2 2 กับ 8 ได้ 10 7 8 9 0 มา 8 มา 9 กับ 8 8 กับ 9 9 9 8 9 เลยนะครับ ต่อมาได้ 17 นะครับ 4 5 6 7 มา 6 กับ 7 ล่าสุดนะครับ ก่อนสิ้นปีได้ที่ 2 9 0 1 2 มา 9 กับ 2 นะครับ มาคู่กันเลย มาคู่กันได้นะครับ มาคู่กันได้อยู่ วันนี้นะครับ วันจันทร์วันที่ 3 นี้นะครับ ได้ 2 กับ 6 เป็น 8 นะครับ 5 6 7 8 นะครับ สูตรนี้ผมจะนำไปประกบกับตัวที่บอกว่าเป็นหลักร้อยนะครับ ก็ประกบกันได้ดีอยู่ พอสมควรอยู่นะครับ วันนี้ก็ให้ไปทำดูเองนะครับ หลักร้อยคืออะไร ก็คือแสนเป็นตัวเดินเลยนะครับ เอาไป 3 ตัว แสน 2 3 4 4 4 5 6 8 8 9 0 2 2 3 4 9 9 0 1 7 7 8 9 นะครับ วันที่ 3 นี่ก็จะเป็น 2 2 3 4 นะครับ ประกบกับสูตรนี้นะครับ ก็ประกบเพื่อจะนำไปเทียบกับตัวนี้ด้วยนะครับนำไปเทียบด้วย ประกบแล้วจะได้ที่ เดี๋ยวผมขอขีดแป๊บหนึ่งนะครับ ขอขีด แยก ดินแดนให้ก่อน ว่าเป็นสูตร 1 กับสูตร 2 เป็นสูตร 1 กับสูตร 2 แยกดินแดนก่อนนะครับ อันนี้สูตรที่ตัวแรกนี่เป็นสูตร 1 ตัวนี้เป็นสูตร 2นะครับ เป็นสูตร 2 ก็จะได้ที่ 5 5 2 5 3 5 4 6 2 6 3 6 4 7 2 7 3 7 4 8 2 8 3 8 4นะครับ มันตัวเลขมันก็ ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันอยู่เอาไปดูตัวไหนมันซ้ำกัน52นี่มีซ้ำอยู่นี้แล้วนะครับ52 53ก็อยู่นี้54ก็อยู่นี้62 26นะ63 64ฝั่งนี้ไม่น่าจะชนนะครับ ถ้ามันมานะครับก็จะเป็น2แถวนี่แหละนะครับ หรือถ้ามันมามันชนกันคือ4ตัวนะครับนี่1 2 3 4ตัวนี้ไม่ชนอ่ะ6ตัวไหม5 4 6ตัวนะครับชน6ตัวนี้ นะครับชน6ตัวเลยนะครับก็ถือว่า โอเคอยู่ใกล้เคียงอยู่นะครับ ตัวจะเด่นคือตัวชนนี่แหละครับตัวชนถ้ามันไม่มา4 4นี่ตัวชน4นะครับตัวชน4มีโอกาสว่าจะเป็น5 4 6 4 7 4 8 4นะครับ คือตัวชนนะ เกิดมันมาไม่มาคู่ในสูตรนี้ไม่มาไม่เป็นคู่ ไม่เข้าคู่กันอาจจะมาเป็นแบบนี้นะครับ7 4 8 4มีโอกาสได้นะครับมีโอกาสได้ แล้วก็ในสูตรนี้ วิ่งรูด3 4 5 8นี่3 4 5 8ก็มีโอกาสมา8 4ได้6 4 6 4 8 4สวยๆนะครับ6 4 8 4สวยๆ หรือจะมา ตัวเก่า ตัวไหน ที่ออกเพิ่งออกไปนะครับ92ออกบ่อยแล้วนะช่วงนี้ ออก9มา9บ่อยซะเกินนะครับ9มาบ่อยหรือ2มา9ก็มาบ่อยดีนะครับ ก็ระวังไว้เหมือนกันนะครับ8 8มีไหม8 5 มีอะไรบ้างมี46มี46 6ผ่านมาไม่นานนะครับ461นะครับ41มี92 92 85 65 67ไม่แน่เหมือนกันนะครับ2อาจจะยังอยู่นะก็จะเป็นนี่แหละ52 62 2ยังอยู่แต่ช่วงนี้3หายไปนานอยู่หายไปเยอะอยู่นะ3ก็มี2มี4ที่เด่นๆนะครับที่เด่นคือชน4อยู่ตรงนี้ ชน4อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ฝั่งนี้ นะครับน่าจะเป็นล่างถ้ามานะครับน่าจะเป็นล่างเพราะประกบใส่กับหลักร้อย หลักร้อยคือหลักหน่วยล่างนั่นเองนะครับก็คือ2 3 4นะครับ2 3 4ถ้าจะจับฝั่งนี้นะครับเป็นบนก็ควรจะเอา2 3 4ไปใส่หลักร้อย วันนี้ผมไม่จับ3ตัวให้นะครับไม่จับ3ตัวไม่ลง3ตัวก็คงจะเอา ชุดที่มาเพิ่มเท่านั้นให้ที่มาชนว่าตัวชนนี่มาชนนี้นะครับ ชน52ชน53ชน54 62 63 64นะครับ ถ้าฝั่งนี้มา4ชนก็จะมี74เข้าไปด้วยนะครับ74มี84นี่แหละตัวที่สวยๆนะครับ มันก็ชอบอยู่ประมาณนี้แหละหวยลาวพัฒนานะครับ มี92ถ้า8นี้8 8มาหลังๆจะมี85 89 86ซึ่งอยู่ในนี้ไม่มีนะครับ อยู่ในนี้ไม่มี มี92อยู่นี้ไม่มี92มี62เคยออก46ล่างเคยออก37บน นะครับ ก็ จะดูสถิติที่มันอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละนะครับมีอะไรอีกอ่ะ14 44 44มีอยู่นะครับ44มีไม่นานนะครับ44มี93 63 53 63 53มี36ออก63ออก36ต่ออีกนะครับใกล้ๆกัน54 57 54มี54 57 93 94 98 46 01 37 73ตัวที่ มันเคยออก ก็ที่วงไว้ให้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่วงไว้ให้แล้วนะครับก็คงจะ เอาประมาณนี้นะครับเอาประมาณนี้ ก็ให้แก้มือจาก ไทยนะครับบางท่านไทยไม่มา อาจจะมาใกล้ๆไทยนี่แหละ51 52นี่แหละนี่ตัวนี้นะครับ6ชุดนี้6ชุดนี้เป็นชุดเด่น มันชน2ฝั่งนะครับชนกัน นี่ก็เอา ไฮไลท์ไว้ให้นะครับบางท่านก็เลือกเฉพาะไฮไลท์นะครับ อันนี้ก็ไฮไลท์เยอะหน่อยนะครับ6 7 8 ตัว นะครับไม่ใช่ว่าไม่ไฮไลท์ไม่เอานะ มันก็สำคัญทุกตัวนะครับสำคัญทุกตัวอันนี้เอาหมดแล้วนะครับก็เพิ่มหน่อย1 2 3 4 5 6 7ถ้าเบิร์นคือ4 4นะ ถ้าเบิร์นนี้ก็4 4นะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับหลักร้อยเอาเขียนไว้ให้หน่อยหลักร้อย FC บางท่านว่าหลักร้อยคืออะไร เผื่ออยากจับร้อยนะครับหลักร้อยคือ2 3 4นะครับ2 3 4อยู่ฝั่งนี้นะครับ เผื่อมาได้ฟังก็หลักร้อยอยู่นี้นะครับ เน้นอะไรหลักร้อยนะครับก็จะเน้นตัวเน้นที่สุดนะมี8 4มี8 4มันมีอีกสูตรหนึ่งอยู่ที่เป็นสูตรอันนี้ก็สูตรฝั่งนี้ก็7 8 9 7มันมี4มี5นะครับ5ไม่มีในนี้นะครับมันก็จะเป็น7 4นะครับ7 4นะ7 4 8 4 7 4 8 4นะครับ ก็ อยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้คงจะไม่ หนีออกไปไกลนะครับก็คงจะอยู่นี่แหละนะครับคงคิดว่าคงอยู่นี้นะครับ มันถูกมาแล้วสูตรนี้มันน่าจะถูกต่ออยู่นะครับ อาจจะได้สัก 2-3 งวดอยู่นะครับว่า2 3 4มันมีเยอะนะนี่2 3 4นะครับ2 3 4หลักร้อยก็2 3 4คิดเหมือนกันไหม เอามาที่มาเหมือนกันที่มาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้2 3 4ตัวนี้ตัวมาลง5 6 7 8นี่เป็นตัวใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่มาดูมาเดินมาดูใหม่นะครับแต่คำนวณก็ อยู่นี่แหละนะครับก็เป็นคำนวณใหม่เอา4ตัว นะครับแต่ว่าถ้าเอาไปตัดกับวิ่งรูดนะครับตัดกับวิ่งรูด3 4 5 8นะครับ3 4 5 8มันก็จะมีเด่นที่8ด้วยนะครับ8เป็นตัวชนด้วยนะครับ5ก็เป็นตัวชน ก็เลย5ตัว1นะครับก็คงจะ ประมาณนี้แหละตัวเข้าคู่จริงๆอยู่ในนี้ก็จะมี5 4 8 4 5 3 8 3นี่แหละ นะครับครับก็คงจะ ฝากไว้เท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ